ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมันนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะคะ เพิ่นก็ให้มาแบบเอาแบบบ่พลาดนะคะเพิ่นให้ทั้งสองสูตรสูตรเก่าสูตรใหม่นะคะเฮาก็มาลุ้นนำกันนะคะ ว่าจะเข้าสูตรใดนะคะสองงวดที่ผ่านมามันบ่เข้านะคะเพิ่นก็เลยให้มาสองสูตรเลยนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะคะงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกหกนะคะ
โหลครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์นนทิยาโทรมารบกวนบ่ค่ะ
ครับเอาได้อยู่ครับ
อ่า <laughs> เกรงใจค่ะกลางวันกะย่านบ่ว่างกลางคืนกะย่านหลานเอ่อตะเว้นเว้นกะย่านหลานบ่นอน
ร้านไม่อยู่เหรอครับร้านไปกับแม่มันแหละพ่อแม่เขาเนี่ย
เอา
บ้างกลางเว้นกับบ้างอยู่ครับ
เอาหลานไปไว้ไสค่ะ
มันพ่อแม่นเอามาเขื่อนมาเอาไปล่ำจักอาทิตย์แล้วครับ
อืม
ครับ
แนวทางของอาจารย์นี่จิปล่อยลงทั้งสูตรใหม่สูตรเก่าเลยบ่
พอดี
แม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับ ครับเพราะว่าร้อยต่ออยู่เดี๋ยวให้มันเข้าที่เข้าทางกันผมเอาว่าเอาอันสูตรเดียวคือเก่าล่ะ
สูตรเดียวจังไดค่ะอาจารย์
บ้านถ้าถ้า รอบนี้ผมจะลงลงไปสองอันซะก่อนนะตามที่ผมส่ง
ค่ะค่ะค่ะ
เพราะว่ามันเป็นร้อยตัวมันกำลังติดอยู่หัน
ค่ะ
มันติดไปสองวันตอนเลย ครับ
อ่านนทิยาพร้อมแล้วค่ะอาจารย์
ครับผมหาข้อมูลกันผม นี่แป๊บหนึ่ง ครับ เอาความครับ
ค่ะ
ครับเอาสูตรดั้งเดิมสูตรเก่ากันครับลงไปเพราะว่า สูตรนี้เป็นเป็นเลขขีดนะครับ
ค่ะ
สำหรับงวดนี้นะครับวิ่งไปที่เก้ากับห้านะครับผมสิเน้นไปที่เลขเก้าครับ
วิ่งเก้ากับห้าบนล่าง
ครับ
เน้นเลขเก้า
จับคู่นะครับ
ค่ะจับคู่ค่ะ
เก้าศูนย์ครับ
เก้าศูนย์ค่ะ
เก้าหนึ่งครับ
เก้าหนึ่งค่ะ
เก้าห้าครับ
เก้าห้าค่ะ
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าค่ะ
หนึ่งห้าครับ
หนึ่งห้าค่ะ
แล้วก็ห้าห้าครับ
ห้าห้าค่ะ
สามตัวนะครับเจ็ดเก้าศูนย์
เจ็ดเก้าศูนย์ค่ะ
ครับเจ็ดศูนย์ห้าครับ
เจ็ดศูนย์ห้าค่ะ
ครับตัวเน้นมาเนี่ยเน้นที่เก้าศูนย์
เน้นเก้าศูนย์
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
ครับ สามตัวเน้นที่เจ็ดเก้าศูนย์นะครับ
เจ็ดเก้าศูนย์เป็นตัวเน้น
ครับนี่นี่สำหรับสูตรดั้งเดิมสูตรเก่านะครับที่เคยเดินสามสิบหกงวดนะครับ
ค่ะ สูตรใหม่เลยค่ะอาจารย์
เอาลงพร้อมพร้อมกันเลยแม่นบ่ครับสองสูตรนี่
แม่นค่ะ
ครับบานี้มาสูตรใหม่ครับ
ค่ะสูตรใหม่ค่ะ
สูตรนี้ที่ผมเห็นมากก็เดินอยู่ประมาณสิบสิบเก้างวดสิบสองงวดครับ สูตรนี้นะครับซึ่งเป็นสูตรใหม่นะครับ
ค่ะ
วิ่ง บนล่างนะครับศูนย์กับสองนะครับ
วิ่งบนล่างศูนย์กับสองคือสูตรใหม่
ครับ ครับ เน้นที่เลขสองครับ
เน้นเลขสองค่ะ
ครับถ้าสองมากที่อยู่ท้ายด้วยครับถ้างวดนี้นะครับถ้าถ้าสูตรนี้นะครับ
อืมสองอยู่ท้าย
ครับ จับคู่นะครับก็มี ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ค่ะ
ศูนย์สี่ครับ
ศูนย์สี่ค่ะ
ศูนย์แปดครับ
ศูนย์แปดค่ะ
ศูนย์สอง
ศูนย์สองค่ะ
สี่สองครับ
สี่สองค่ะ
อะไรกับแปดสองครับ
แปดสองค่ะ
ครับชุดสามตัวนะครับก็มี เจ็ดศูนย์แปด
เจ็ดศูนย์แปด
เจ็ดแปดสองนะครับ
เจ็ดแปดสอง
เจ็ดสี่สองนะครับ
เจ็ดสี่สอง
เน้นเขียนๆเลยครับสำหรับชุดนี้นะครับไปที่เจ็ดสี่สองนะครับแล้วก็สี่สองพันครับ
เน้นสี่สอง เจ็ดสี่สอง
ครับสำหรับสูตรใหม่นะครับ
ว่าได้เน้นศูนย์แปดกับแปดสองนำบอกค่ะอาจารย์
ครับตัวร่องครับร่องศูนย์แปด
<laughs> นนทิ
ศูนย์แปดกับแปดสองเป็นตัวร่องตัวกันตัดลงมาครับเน้นสุดๆคือเจ็ดสี่สองครับ
นนทิยา
คือสี่สองครับ
นนทิยาลอกลอกออกมาจากลายตามลายมันจะมีเน้นศูนย์แปดกับสี่สองกับแปดสอง
ครับ เนี่ย แมนครับแมนแมน
ค่ะ
มันสิมีอยู่สี่สองแปดสอง แล้วก็ศูนย์แปดนะครับนี่
ค่ะ
คือคือเน้นตัดกันลงมานะครับประเด็นเน้นเน้นคักๆของผมคือสี่สองครับ
เอ่อสองอยู่ท้ายแสดงว่าสูตรนี้บ่ให้กลับเป็นบ่ค่ะอาจารย์
สำหรับ ครับ สูตรนี้คือคือบ่กลับครับ
สูตรเก้าได้กลับอยู่บ่ค่ะ
สูตรเก้ากลับครับ
อืมสูตรเก้ากลับสูตรสองบ่ต้องกลับ
ครับ ครับ
อ่าขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอให้
สูตรนี้
เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับผมครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กับสิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะคะเพิ่นก็ให้มาทั้งสองสูตรนะคะเฮาก็มาลุ้นนำกันว่าสูตรใดจะเข้าสูตรใดจะใกล้เคียงนะคะ นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะอธิบายตัวเลขอีกรอบนะคะ สูตรเก้านี่เพิ่นให้กลับนะคะเพิ่นบอกว่ากลับด้วยนะคะสูตรใหม่นี่คือบ่ต้องกลับนะคะให้ตรงๆนะคะสูตรเก้านี่ให้เลขวิ่งเลขแล่นสามารถวิ่งได้บนล่างมีเก้ากับห้าเน้นที่เลขเก้านะคะ จับคู่ให้เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งเก้าห้านะคะศูนย์ห้าหนึ่งห้า ห้าห้านะคะ เลขสามตัวเจ็ดเก้าศูนย์กับเจ็ดศูนย์ห้านะคะเน้นที่เจ็ดเก้าศูนย์เลขสองตัวเน้นเก้าศูนย์ ศูนย์ห้ากับหนึ่งห้านะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลสูตรเก้านะคะเพิ่นให้กลับนะคะสำหรับอาจารย์นุ่มเมืองยศนะคะ สูตรสองนะคะสูตรสองนี่ตรงๆไม่ต้องกลับนะคะเพิ่นให้เลขวิ่งเลขแล่นสามารถวิ่งได้บนล่างมีศูนย์กับสองเน้นที่เลขสองนะคะ จับคู่ให้ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สี่ สอง แปด สองนะคะเลขสามตัวเจ็ดศูนย์แปด เจ็ดแปดสอง เจ็ดสี่สองเน้นที่เจ็ดสี่สองนะคะ เลขสองตัวเน้นที่สี่สองเพิ่นบอกว่าเลขศูนย์แปดกับแปดสองเป็นตัวรองนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นะคะนนทิยากับขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของอาจารย์หนุ่มเมืองยศงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกหกนะคะ